ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมอัน ที แท็บ นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาเปิดสาขาใหม่นะครับ Ttab Service Center นะครับ สาขา เอ ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับ โดยมีผู้รับสิทธิ์นะครับก็คือน้องโดมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักน้องโดมนะครับว่าช็อปอยู่ที่ไหนบ้างยังไงบ้างเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมโดมนะครับอ่าฮัลโหลโมบายนะครับผมอ่า ร้านทั้งหมดก็อยู่ ห้าสาขานะครับมีสาขาที่ตั้งตรงนี้ก็คือสาขาบายพาส ถนน เส้นบายพาสของอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับสาขาสองก็ตรง บิ๊กซีชั้นชั้นล่างนะครับสาขาสามก็ติดกับบิ๊กซีแต่อีกเป็นอีกตึกหนึ่งก็คือ เอ็น เค Shopping Mall นะครับใกล้กับ ซี เอ็ด Book เป็นล็อกใหญ่นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ สาขาโคกลอยนะครับแต่ว่าที่โคกลอยเราใช้เป็น Mobile Center นะครับก็คือในเครือเดียวกันครับผม
ครับก็อยากถามน้องโดมนะครับครั้งแรกที่ที่เห็นแวบๆของ ที แท็บ เนี่ย สนใจได้อย่างไรตรงไหนที่ที่เป็นจุดสนใจ
คือ ที แท็บ ที่ได้ยินโครงการแรกที่พูดขึ้นมาจากการ ถ่ายทอดสดหรืออะไรสักอย่างวันนั้นจากการประชุมได้ยินแว่วๆมาแต่ว่าคือ แผนงานที่ ที แท็บ ทำเนี่ยก็คือว่า เป็นความต้องการที่ผมจะเริ่มตรงเนี้ย เพื่อจะสร้างทีมงานทีมช่างอะไรต่างๆเนี่ยอยากจะให้มีคนเข้ามาดูแลอะไรต่างๆเนี่ยให้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคือภายใต้การบริหารงานผมเนี่ยคือถ้าถ้าทำในส่วนนี้เองทั้งหมดคือมันมันไม่ทัน ไม่ทันแต่คืออยากจะให้คนที่มีประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ครับ
ครับ
ก็เลยเกิดตรงนี้ขึ้นมา
อ่าตอนนี้ได้เข้ามาเป็นครอบครัวของเราแล้วเนี่ยเห็นแผนงานเห็นทีมงานแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้ว ที แท็บ หรือว่าอาจารย์มันจริงๆเนี่ยคือเราเคย ติดต่อกันหนึ่งในแบรนด์ของ ที แท็บ เองผมก็เคยซื้อตั้งแต่พี่อั๋นก็เรื่องแท็บเล็ตมาตั้งแต่ต้นมีการ
ครับ
connection กันก่อนหน้านี้เรื่องแล้วก็อาจารย์มันก็คือมีโอกาสได้ไป training อะไรต่างๆของอาจารย์ก็คือจะรู้รูปแบบวิธีการสอนของอาจารย์อยู่แล้วก็คือทุกอย่างก็คือเห็นภาพมานานแล้วครับแต่พอรวมตัวกันตรงนี้เปิดมาเป็น ที แท็บ Service ขึ้นมาคือ มั่นใจอยู่แล้วก็คือจะจะมาเริ่มตรงนี้ก็คือเห็นภาพชัดเจนอยู่แล้วครับ
ครับเราวาดหวังอย่างไรบ้างครับในอนาคตที่ร่วมเดินทางกับ ที แท็บ
ตอนนี้ก็คือพยายาม อยากจะสร้างบุคลากรที่มีประสิทธิภาพครับ โดยที่ให้ Ttab เป็นผู้ช่วยในการดูแลให้ตรงนี้
ครับนี่ก็เป็นความรู้สึกนะครับ กับผู้รับสิทธิ์นะครับ ซึ่งจริงๆมันคือเป้าหมายของเราโดยตรงเลยสำหรับเราก็คือต้องการเน้นในเรื่องของการสร้างบุคลากรนะครับในศูนย์บริการของเรานะครับ Ttab Service Center ทั่วประเทศไทยนะครับตอนนี้ สี่สิบ สาขา นะครับให้มีประสิทธิภาพเพื่อที่จะรองรับ นะครับ อนาคตสำหรับเรื่องของ Service Center นะครับจึงมั่นใจได้นะว่า Ttab Service Center เรื่องมือถือเชื่อมือ Ttab